ตามมาดูในเออนะคะ ฝึกงานมีรายได้ อันนี้ก็ลูกศิษย์นะคะ เจ้านายเจ้านายเออนี่ก็เป็นลูกศิษย์นะคะ อยู่กลางวัดกลางดงกลางป่าเลยโอ้ยเออ ทำไมแกเหมือนโจรอย่างนั้นมาใกล้ๆแม่สิไหนซ่อมตรงไหนรถนะไหนซ่อมตรงไหนคนนี้ศิษย์เก่านะคะนี่เป็นเจ้านายเออ นี่ไงเก่งมากเลยเนี่ย รู้ไหมว่าเจ้านายเธอเนี่ยเป็นศิษย์เก่าแม่ รู้อยู่ใช่ไหมลูกโอ้เก่งๆทั้งนั้นเลย เออ แล้ว แม่ผอให้ส่งเงินกตัญญูกลับบ้านเดือนละ สามพัน บาท ต้องส่งแท็กเตอร์ส่งฟลุกส่ง ทิวส่งเหล็กส่งเอส่งวีส่ง นี่คือคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชาย แล้วก็ตามแก้มศให้เสร็จ นะคะ แล้วก็มารายงานแม่ว่าแก้เสร็จทุกคนแล้วพร้อมที่จะไปฝึกงาน เขาไม่ให้ติดค้างอะไรทั้งนั้นต้องทำให้ได้ ลูกผู้ชายต้องสู้ สู้ เก่งมากทำให้เรียบร้อยทุกคนนะคะ เพื่อที่เราจะปลอดลูกแล้วก็ไปหาเงินได้หลักหมื่นสี่หมื่นห้าเข้าใจไหมอยากได้มอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองไหมอยากได้ไหมเออดีมาก ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ซื้อยกมือ เออเก่งมากวันนี้ใส่เสื้อกันหนาว ใส่เอ่อขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะลูกนะ มือมันจะชาตอนเช้าเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับทุกคนจะต้องมีชีวิตยืนยาวที่สุดเข้าใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณแม่สิไหว้งามๆที่แม่สอนโค้งหัวลงไปเออก้มหัวลงไปเก่งมากลูกเก่งมาก แม่ต้องโหนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะน่ารักที่สุด เรามีพ่อที่ดีเรามีแม่ที่ดีขนาดนี้ แค่เราอดทนนิดเดียว นะมันก็เหมือนเกิดใหม่ลูกมันจะต้องนั่งก่อนตั้งไข่เข้าใจไหมคะ อืม หนูเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งหนูจะต้องเก่งไปตลอดแม่รอหนูนะลูกนะ อืม ร้องไห้ได้แต่ท้อไม่ได้ เข้าใจไหมลูก ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดนี่แม่ก็อนุญาตแต่หนูจะท้อไม่ได้ หนูท้อไม่ได้นะลูกนะ แม่ให้กำลังใจหนูตลอด นะ นะ สู้ๆยิ้มให้แม่ดูสิสู้ๆน้องครีมค่ะสู้นะลูกนะ สู้ นะไกลแค่ไหนแม่ก็มา หลังเลิกเรียนแล้วแม่ก็มาเห็นไหมเพราะว่าแม่รักหนู ไม่ร้องไห้นะลูกนะ ไม่ร้องไห้ มันต้องหาย มันต้องกลับไปเรียนได้ เข้าใจไหมลูก จะปีนี้ปีหน้าปีไหนๆแม่ก็จะรอ นะคะ เมื่อกี้นี่ใครกรีดร้อง เป็นอะไร ไหน อยู่ระดับชั้นใดเป็นอะไรร้องไห้หยอกกันหรือยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิ แล้วรู้จักเขาไหมเมื่อกี้นี่ ได้ยินเสียงไปถึงห้องแม่เลย ใกล้จะขึ้นชั้นเรียนเล่นเกมอยู่เอาขาลง เวลาแม่มาเอาขาลงเออครูทุกคนต้องเป็นอย่างนั้น เด็กมาจากไหนอ่ะเด็กน่ะ
ไม่รู้ครับ
เด็กมาจากไหนสวัสดีครับก่อน หลานยายบี้เหรอ มากับใคร มากับใครครับ ตาจ่อยเหรอ โอ้ มาเล่นเกมกับพี่ ตรงนี้มันมี ไวไฟ เข้าใจไหมลูกแม่ไม่ได้ว่าถ้ายังไม่ขึ้นชั้นเรียนตอนเที่ยงนะให้เล่น
ครับ
เสียบปลั๊กเล่นเลยนี่กลิ่นออกเลยกลิ่นไหม้กลิ่นไหม้เลยเล่นมากแล้วเมื่อกี้นี่ใครกรีด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
หยอกกัน
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ครับ
แม่ได้ยินเสียงกรีด ตำรวจแจ้งไปก็เลยมาดูเด็กค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราเอาเด็กกลับเราเอาเด็กเรากลับไปเรียนค่ะ ตำรวจแจ้งไปก็เลยเอ่อมารับเด็กๆกลับบ้านหลังที่สองกลับโรงเรียนค่ะเอาหมวกมาลูกเอากระเป๋ามา เออมันต้องดีได้สักวันสิตำรวจแจ้งก็ไม่ไม่เป็นไรมาลูกมา มา เออ มามาครับครับ อ่ะ ปิดประตู แม่แรงไม่ถึงปิดประตูลูกกลับบ้านเรากลับโรงเรียนเรา ของตัวเองน่ะรอดเพราะว่าวิ่งหนีเหรอ ฮะ เออ แน่นละ พี่ขับรถกลับเหรอ เต้ยพี่นัทขับรถกลับไปให้น้อง เอามอ ใครแอบมีเมีย เกิดเมื่อวานนี้ห้ามมี รักผู้หญิงหรือยังเนี่ย รักผู้หญิงหรือยังคะ รักหรือยังไซเลน นะไหนเล่าให้แม่ฟังสิ ไม่ได้ผู้หญิงเขาจะรักผู้ชายที่มั่นคงเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมครับ ผู้หญิงเขาจะรักผู้ชายที่มั่นคงมั่นคงในเรื่องของอาชีพ ถ้ามีเงินเดือนคนละ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท ใคร จะไม่รัก เขาก็ต้องคุกเข่ามาขอแต่งงานออโต้ ไม่ต้องเธอไม่ต้องไปคุกเข่าขอแต่งงานเขา ขอให้เลี้ยงเขาได้ลูกความรักก็จะมีความซื่อสัตย์ครอบครัวก็ไม่แตกแยก ฉะนั้นนี่ต้องตั้งใจเรียนหนังสือและหาอาชีพดีๆให้ได้เข้าใจไหมไซเลน นะ ตอนนี้ไม่มีใครรักสิเพราะว่า ตัวเองยังเรียนหนังสือก็ ยังแอบหนีเรียนอยู่ ผู้หญิงเขาก็ดูอยู่ เขาก็ชั่งน้ำหนักชั่งมาตรฐานชั่งความเป็นลูกผู้ชายของพวกเราแต่ลูกผู้ชายจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวให้ได้เข้าใจไหมคะ ก่อนที่จะไปเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ให้ได้ รับทราบ รับทราบ เก่งมากค่ะลูกเก่งมากค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับอืม มีฟิล์มคนเดียวไม่ใส่เสื้อฟิล์มมาสิ ฟิล์มออกมาหาแม่สิ ดูทุกคนเขาใส่เสื้อกันหนาวหมดทำไมตัวเองไม่ใส่ ทำไมไม่ใส่ครับ
ตากแดดครับ
โอ้มาตากแดดเอา เสื้อ ต้องใส่นะลูกนะมันจะได้ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเห็นไหมแม่นี่ยังคลุมผ้ามาเลย นี่คือหน้าหนาวหนาวมากตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ร้องทำไมอะลูกร้องทำไม
ดีใจแม่มาหา
แม่มาหา แม่แม่ไม่ทิ้งแกหรอก ไม่ร้องไห้ลูกไม่ร้องไห้ เป็นผู้เป็นพ่อคนเนี่ยไม่ร้องไห้ จะร้องไห้ทำไมล่ะแม่ร้องตามนี่นี่ แม่ร้องตามเป็นยังไง ไหนล่ะลูก
อย่างเงี้ยครับ
โอ้ยชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละลูกล้มลุกคลุกคลาน ล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นให้ได้หลังใหญ่หลังโตบ้านก็
สวัสดี ลูกสวัสดีแม่ลูก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีคุณยายสิลูกโอ้ยมามานี่มามาให้คุณยายกอดหน่อยสิคะกินข้าวกับอะไรอะลูกโอ้ยชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
นางทับทิม
ฮะน้องทับทิมเหรอลูกเหรอเหรอ ฮะ ขวัญใจ ขวัญใจต้องเป็นขวัญใจพ่อให้ได้เข้าใจไหมลูก ต้องให้กำลังใจพ่อให้ได้ แม่แม่มาหาไหม ฮะ
มามาครับ
ฮะ
มาครับ
ไหนล่ะ
มาส่งพอครับ
อืม
เขาก็โทรหาแม่อยู่
อืม ต้องรอดสิ แกต้องรอดสิลูก
ปสอง
อืมปปสองอนุบาลสองไม่ใช่เหรอลูก
ที่น้ำมาครับ
อืม อืม อืมโอ้ยบ้านก็งาม เป็นอะไรกันนี่ฮะ
ผมจัดบ้านเรียบร้อยอยู่
โอ้หนูจัดบ้านเก่งจังเลยไหนพี่อยู่มหนึ่งอยู่ไหนอยู่กับอยู่กับย่า โอ้อยู่สองคนพ่อลูก
ครับผม
อยู่สองคนพ่อลูกนะให้กำลังใจพ่อเยอะๆนะ ให้กำลังใจพ่อเยอะๆนะ
แม่ครับ
นะ
ก็เล่นกับพ่อ
เออ เออมาถึงมามาหาบ้านปิยนันท์แล้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อภูเหรอลูก ชื่อภูเหรอ เออชื่อภูอยู่กับป้าเหรอลูกเหรอ อ๋อป้าอืมแม่รู้ว่าหนูน่ะกรีดยางเก่งช่วยป้าอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
แต่หนูจะต้องมีความรู้ด้วย แล้วก็สามปีนี่ไม่ให้มันเสียเปล่า เข้าใจไหมลูก พอเปิดเทอมแล้วไปพบคุณครู ก่อนที่มันจะหมดเวลา นะ แม่เดินทางมาเองเลยวันนี้น่ะ รถตู้โรงเรียนก็วิ่งได้ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาษาบ้านเราว่าตอดมา
ค่ะ
อืม ป้าก็สู้ๆ
ค่ะ วันนี้ก็กรีดยางเหมือนกันเพิ่งนอนตื่นนี่
อืม
หยอดน้ำส้มช่วย
หยอดน้ำไม่ดื้อใช่ไหมคะนี่อ๋อไม่ดื้อ อืมป้าก็เลยรับเอามาเป็นลูกเลย ก็
ไม่มีใครเลี้ยง